สวัสดีค่ะ มิวอรภัสยา Artist of the Month เดือนมกราคมค่ะ
เข้ามาไล่ความโสดช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวไล่ออกไปให้ไกลเหลือแค่เราสองคน มันเกาะสนั่นไอ้ภาพความโสดช่างน่าทน
จริงๆแล้วก็เริ่มต้นมาจากความชอบของเราเลยค่ะ เราชอบเต้นเพลงเร็วๆ เต้นเพลงสนุกๆ เพลงนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเพลงที่คงความโสดเอาไว้ ใกล้สิ้นปีก็ยังโสด เพลงนี้ก็เลยกลายมาเป็นรีบเลยที่หมายความว่าแค่พี่เดินเข้ามาทักไม่ต้องจีบ รีบเลย ก็คือเรารีบมาก เรารีบมีแฟนมาก
อ่อนแอเราแค่มีใครมา
มันเป็นเพลงที่ทันสมัยมากขึ้น เพราะว่าบางท่อนแทบจะแรปแล้ว เพราะด้วยความที่มีแบบเนื้อเพลงเยอะมาก แล้วก็เพลงค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลย แต่ว่าชอบมากๆเลยค่ะ พอได้ฟังไกด์เพลงมาตอนแรกแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะสไตล์ออกแบบการร้องตรงไหนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกกับมัน เร็วมาก เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เร็วที่สุดเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเต้นเยอะมากๆ เต้นแข็งแรงมาก เต้นแบบเป็น professional ในการเต้นมากขึ้น มีท่าที่แบบว่าเอ่อแข็งแรง แล้วก็แบบค่อนข้างจะโชะชะมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
Kiss me ไม่เคยจะได้
มีทั้งหมดสองครั้งไปไปแก้เนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการปรับเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อย แต่ด้วยความที่เราฟังเราฟังแล้วเราเราเราจดเราทำการบ้านอย่างดีว่าตรงไหนเราจะดีไซน์ยังไง เราจะลองร้องยังไงให้เขาฟังแล้วมีตัวเลือกหลายๆแบบให้ให้หลายๆคนลองฟังว่าแบบไหนดีที่สุดแบบไหนดีกว่ากัน หรือว่าเติมตรงนี้ลดตรงนั้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักจากใครสักคนคำว่า
ก็เป็นท่อนท่อนฮุกแหละค่ะ ช่วยกันได้ไหมเชดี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 ชิไล่ออกไปให้ไกลเหลือแค่เราสองคน
เป็นที่ได้เปล่ามาทลาย
อย่างที่บอกไปว่าเพลงนี้มีทั้งหมดสองเวอร์ชันค่ะ เวอร์ชันแรกจะไม่ได้ไม่ทันปล่อยออกไป เราเนี่ยอยากพัฒนาให้ให้ท่าเต้นกับเอ่อลุคโตขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะฉีกแนว เรียกได้ว่าเป็นแนวเต้นแบบแซ่บจริงๆ แล้วก็เต้นจริงๆ แล้วก็เลยต้องพัฒนาอีกรอบนึงค่ะ ต้องเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึง เพื่อเพื่อที่จะทำให้มันเกิดความแตกต่างมากขึ้น ความแข็งแรงมากขึ้นค่ะหลังจากที่รู้ว่าต้องเปลี่ยนเราก็ถามเลยว่ามีขาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเต้นที่ต้องการความแข็งแรงแล้วก็ professional มากขึ้น เราก็เลยทำการเรียนเต้นกับคุณครูเลย ครูทุกคนคือเต็มที่แล้วก็สนุกมากๆค่ะ เป็น feel แบบว่าพี่สอนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ happy มากค่ะ แล้วพอเขารู้ว่าเราทำได้หรือว่าเรารู้สเกลเห็นเห็นพัฒนาการตัวเองทุกวันทุกวันเราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีความสุขมันมันสนุก แต่มันก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันค่ะ อันนี้สนุกมากนะคะ แล้วทุกอย่างถ่ายเร็วมาก แล้วก็ถ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นแนวการถ่ายแบบใหม่ๆ ที่มิวไม่เคยถ่าย มันป๊อปมากขึ้น มีความเป็นเกาหลีเกาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันแปลกใหม่ แต่สำหรับเรามันสนุกดี แล้วก็เต้นเต้นยับทั้งวันเลยเหมือนกัน ก็รู้สึก happy ค่ะ เพราะว่ามีทั้งคุณครูพี่ๆทีมงานหลายๆคนบิวแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบสนุกไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เอาแต่มองกันอยู่ได้
ปังแซ่บเท่ค่ะ
อะไรอยู่ใช่ปะ
เราก็มีเสนอบ้างค่ะว่าครูขาหนูแบบว่าชอบท่าแบบม้วนหรือว่าหนูไม่แบบว่าตรงนี้ขอโบ๊ะบะแล้วหนูขอเป็นแบบแผ่วตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีการนำเสนออยู่อยู่ตลอดแล้วก็รวมถึงดนตรีด้วยค่ะก็มีการขอว่า ตรงนี้ขอเอ่อความ อี ดี เอ็ม เพิ่มขึ้นมาได้ไหมความเป็นแบบว่าวัยรุ่นขึ้นมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงรีบเลยนะคะทั้งเวอร์ชันเอ่อ เอ็ม วี เต็มแล้วก็ Dance Version ด้วยนะคะก็อยากให้ทุกๆคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะคะอยากให้ปรับให้เพิ่มให้ลดหรืออยากเห็นมิวเป็นแบบไหนมิวอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยจริงๆค่ะใน YouTube ของ Grammy Gold Official หรือว่าทุกช่องทางของมิวนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok หรือว่าแฟนเพจนะคะ muse dot suksai และนอกจากนี้ค่ะเร็วๆนี้ก็จะมีละครให้ติดตามกันด้วยนะคะเผื่อใครที่คิดถึงทางด้านของหน้าจอผลงานแสดงกันนะคะเรื่องจอมโจรดอกไม้ขาวทั้งช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะละครตอนเย็นเหมือนเดิมค่ะ
เข้ามาไล่ความโสดช่วยกันได้ไหมชีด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 ีชิวไล่ออกไปให้ไกลเหลือแค่เราสองคน